ปิดท้ายวันนี้ค่ะกับการอัปเดตความเคลื่อนไหวในวงการการแพทย์นะคะ ซึ่งล่าสุดทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ก็ได้เปิดตัว Radiology เอ ไอ ที่ทำหน้าที่เสมือนเป็นผู้ช่วยรังสีแพทย์ คอยมาวิเคราะห์แล้วก็หาตำแหน่งภาวะผิดปกติของปอดรวมถึงมะเร็งเต้านมได้ง่ายขึ้นค่ะ
ปัจจุบันเรียกได้ว่ากระแสของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ถือเป็นเทคโนโลยีที่ผู้คนทั่วโลกต่างให้ความสนใจและจับตามอง และหนึ่งในนั้นคือด้านการแพทย์ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า เอ ไอ ถือเป็นกลไกสำคัญในการยกระดับทางการแพทย์ให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
วันนี้บำรุงราษฎร์ได้นำ Radiology เอ ไอ นะคะ หรือปัญญาประดิษฐ์ทางรังสีวิทยาเข้ามาใช้ในโรงพยาบาล เสมือนเป็นผู้ช่วยรังสีแพทย์ในการคัดกรอง วิเคราะห์ วินิจฉัย แล้วก็ระบุตำแหน่งความผิดปกติของปอด รวมถึงมะเร็งเต้านมระยะแรกเริ่มด้วยนะคะ
โดย เอ ไอ เนี่ยก็จะวงความผิดปกติตรงที่สงสัยมะเร็งเต้านมไว้นะคะ โดยแสดงความน่าจะเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์กำกับไว้ด้วย ซึ่งในส่วนนี้ก็จะช่วยทำให้รังสีแพทย์วินิจฉัยได้ละเอียดขึ้น
ก็ยังจะช่วยเรื่องการวินิจฉัยความผิดปกติในตำแหน่งที่ยากต่อการวินิจฉัย โดยเฉพาะโรคฉุกเฉินเร่งด่วนนะครับ อย่างเช่นการมีลมรั่วในปอดนะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสในการรักษาของผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น
รวมทั้งระบบเองเนี่ยก็สามารถคิดต่อเองได้ หรือว่าประมวลผลต่อได้ แล้วก็เรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมากๆได้อย่างต่อเนื่องที่จะพัฒนาตัวระบบเองเนี่ยให้มีความแม่นยำมากขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ
ก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญอย่างมากต่อระบบการแพทย์ยุคใหม่ ซึ่ง เอ ไอ จะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะยกระดับความสำเร็จให้กับวงการแพทย์ทุกภาคส่วน อีกทั้งยังช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คนทั่วโลกอีกด้วย
ถือว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นการยกระดับวงการการแพทย์ของไทยให้ก้าวล้ำไปอีกขั้นหนึ่งด้วยค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดใน TNN Tech Report ประจำวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลัง ที เอ็น เอ็น ข่าวค่ำค่ะ แล้วก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราผ่านทาง ไลน์ Official Account ได้แล้วนะคะ เข้าไปกดเพิ่มเพื่อนค่ะ พิมพ์แอดก่อนนะคะ ตามด้วยคำว่า TNN Tech หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกัน แค่นี้คุณก็ไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันชนวัจนานนท์และทีมงานลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
รู้จักหุ่นยนต์ฟื้นฟูอัมพฤกษ์อัมพาตจากฝีมือคนไทย